อันนี้นะ หนังพวกนี้ที่เกิดเยอะเกิดจากการหนูชอบตี ตีมุมเข้าไปลึกๆนะคะ
อ๋อ
พอเวลาเราตัดเข้าไปลึกๆอะค่ะ หรือว่าเราเอากรรไกรตัดเข้าไปในซอกอะ หนังเนื้อพวกนี้มันจะปูดออกมา หนูก็ต้องแก้ด้วยการตัดหนังพวกนี้ออก
อ๋อ
ตัดให้เนียน บางทีอะปล่อยไว้นานมันจะทำให้เราคันนะ
อืม
เวลาเรากำมืออะ เรา เราจะรู้สึกว่ามันตึงนิ้ว
ใช่ค่ะ
มันจะเจ็บนิ้ว อันนี้คือแก้ออกไปแล้ว หนูก็เลี้ยงเล็บให้มันยาวพ้นขอบอีกนิดนึง ถ้าเราตัดหนังตัดแล้วเนื้อมันไม่สะดุด หนูก็จะหาย หนังหนูก็จะไม่ขึ้นเยอะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดหนูซื้อกรรไกรไปแล้วหนูชอบแบบตัดหนังตัดแบบ ตัดแบบแห้งๆ หนังหนูมันจะยิ่งขึ้นเยอะหรอก เนี่ย อ่ะหนูลองจับหนูไม่เชื่อ
มาหาพี่นี่ได้ความรู้เยอะเลยนะ
ถ้าไม่หนูก็จะเข้าใจผิดว่าต้องตัดหนังแบบอย่างนี้หนู หนังพวกนี้เวลาปล่อยให้มันเป็นก้อนๆมันจะทำให้หนูเจ็บ ถ้าหนูอืม
ใช่ค่ะมันจะเป็นคล้ายๆจะเป็นเล็บขบอ่ะ
ใช่ แค่เวลาเรากำมือเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเจ็บ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ นั่นคือ หนังจากการที่เราชอบเอากรรไกรตัดเข้าไปในซอกลึกๆ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ตัดเข้าไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย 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 ห้าม ถ้าหนังเยอะมันจะกลายเป็นทำให้หนูกลายเป็นคนมือเนื้อแข็ง
ใช่ค่ะ
จับแล้วทำไมเนื้อเรามันตึงๆจัง เนื้อแข็งจัง จะกลายเป็นคนแบบว่าเนื้อแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ย ไม่ให้มีเนื้อปูดๆเนี่ย เนื้อพวกนี้ค่ะ บางทีจะทำให้เราเป็นเล็บขบได้เวลากดเข้าไปเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะมันปวด
แล้วก็ พอตัดไปแล้ว สมมติว่าเนื้อข้างๆมันสมมติว่าอาจจะขึ้นมาแข็งนิดนึง หนูก็เอาวิกอะค่ะทา แล้วหนูก็หาตะไบอะค่ะ ขัด ขัดตรงขอบ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำให้ดู แล้วหนูก็จะไม่มีหนังแข็งขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดหนูยังชอบแบบว่าเอากรรไกรตัดเข้าไปในซอกลึกๆมากๆ หนูจะกลายเป็นขบที่มือแปดนิ้วยกเป็นนิ้วก้อย ดูนะต้องเลาะหนังออกมาแบบนี้
อืม
อ่ะ หนูลองจับดู หนูรู้สึกโล่งไหม
ค่ะมันเนียน
หนู หนู หนูลองกดทุกนิ้ว หนูโล่งไหม
ค่ะ